อันนี้น้องชอนกินอะไรครับ
เยลลี่ลูกตา
เยลลี่
สไปเดอร์แมน
โอเค น้องชอนจะกินแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
มันรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
หวานไหม
หวานมาก
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม โอ้
แต่มันไม่มีรสไฟนะ
อะไร มันน่ากินมากเลย น้องชอนซื้อมาอันละกี่บาท
5 บาท
อันละ 5 บาท น้องชอนซื้อมากี่อันครับ โชว์เพื่อนๆหน่อย
นี่ นี่
กี่อันนับซิ
ไหนยกดูสิติดอะไร
นี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่
สี่อัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เยลลี่ลูกตาใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม โอเค น้องชอนบอกเพื่อนๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆอยากกินให้เพื่อนๆซื้อที่ไหน
ที่ตลาด
โอเค
นะ
โอเค
สามารถไปซื้อที่เซเว่น เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่
โอเค
ตอนเที่ยง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย